ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามหรือยอด Follow ใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ KM Social กันแล้วนะคะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้ได้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะเราก็จะเลื่อนลงมา แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์นะคะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่ต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับเรทราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราค่ะ ก็เปิดโปรไฟล์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้เนาะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวน วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วก็กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีทั้งหมด 3 ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะจะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ ก็รับโบนัส 5% มาเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะ ช่องทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้เหมือนเดิมเลยเนาะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นค่าธรรมเนียม แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะคะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังประมวลผลอยู่นะคะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิกแตกไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วกดส่งตัวด้านล่างตรงนี้นะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @km-social ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ แล้วก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจแล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็มีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเมนูซีรีส์หนังจีนค่ะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์เนาะครบ 500 บาทกันแล้วนะ ก็จะรับการดูหนังจีนนะคะ ซีรีส์จีนเนาะฟรีๆไปเลยมากกว่า 300 กว่าเรื่องกันเลยนะคะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราในทุกๆเดือนกันเลยนะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันนะคะ ไปดู ผู้ติดตามโปรไฟล์ของเรากันเนาะ ก็ตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามก็อยู่ที่ 67 คนนะคะ อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ ยอดผู้ติดตามของเราจากเดิมมีแค่ 67 คนเองนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 368 คนกันเลยนะคะ แทบใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองเนาะไม่ต้องรออะไรกันเยอะเลยนะคะ เมื่อกี้สั่งซื้อไปยังไม่ถึง 5 นาทีเลยค่ะ เขาก็ขึ้นยอดมาให้เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วเนาะแต่เมื่อกี้เราเพิ่มไปแค่ 100 เองนะคะ แต่ขึ้นมาเป็น 300 กว่าเลยเนาะก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ทางเว็บไซต์เขาก็ใจดีค่ะ เขาก็ชอบแถมยอดให้เราอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ แถมให้ตั้งอีก 3 เท่าเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้บริการกันดูนะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะก็ลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษากันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจค่ะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วเนาะก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ